เอาวู้นะกายลาเป็นมาป้าที่ได้พอเหอะ
สบายนิดหน่อย
เดี๋ยวมันยืนแข็งแล้วนะ
พี่ว่ามันจะล็อกออกวะเนี่ย
เอาละ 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 อืมเทหมี
เงียบ อุ้ยสี่สิบเลยเหรอ
สิบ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 
พี่เบิร์ดหักสี่สิบแล้วนะพี่
โอเคโอเคโอเค
ดอกเดียว
อุ้ยเออเมกะแลบ ไม่ใช่
เดี๋ยวว่า
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเมกะโลโถ่เอ้ยตกใจหมด
เอา
เฮ้ยกลับมามันจะมาเก็บโทเค็นไม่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  ซีซ่าไม่ให้กูไม่ให้
มันคนเสียงสองขอเนี่ย
no ไม่ ไม่ใช่ของเจ้า มาเก็บวิกิต้าโทเค็นนี้สำคัญยิ่ง
โอเค
ยิ่งกว่าไซกาเนียต้นนั้นแบบมากมายนักไปใส่เสากันก่อน ชี้ดูเชิงไว้
มันลงมาข้างล่างแล้ว
มันลงมันลงมันลงผมนั่งนะ
โอซามันอะไรเนี่ยมันจะทำอะไร
ตัวเล็กนิดเดียวเองพี่ ยังไม่โต มันจะตายแล้วมันหนีมันจะเข้าถ้ำไม่นะ มันมันฉลาดแล้วมันจะเข้าถ้ำนั้น
ไปนะ เออเราไปถึงกันเนี่ยเฮียหยุดนะหมูเด้งโอ้ยมันเด้งเด้งมันเด้งหนีไปแล้วอ่ะโอ้ยหน้าถ้ำมันมีเพื่อนจบแล้ว
หมูเด้ง มันโดดเด้งไปนู่นแล้ว
โอ้โห
เพื่อนมันมารับเหรอ ไอ้ครับ
โดนเหรอ แต่มันแต่มันไม่มีเตะใช่ป่ะล่ะ
ก็ คน
ไม่มีเตะมีกระทืบอย่างเดียวกับฟาดหางเราล่าได้อยู่
อืมใช่ใช่ใช่
เมกะแลบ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 วิ่งมาทางมึง
อุ้ยโดนกระทืบเฮียโอ้
จริงปะเนี่ยมันไปหางเหรอ
ถอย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 
โอ้ เอายา
มา
เออ
แตกหนึ่ง
ไม่ พี่กีตาร์เมกะแลบกำลังไปทางพี่ เป็นเมกะแลบตัวที่ล่าผมวันนั้นเลย
พี่พี่เห็นแล้วมันมันไปเอาอภาต่อ
จำ
มันมันไปเอาเนื้อต่อไม่เอา
ไม่ให้ไอ้เหี้ยมไม่ให้ให้เนื้อไม่ได้พี่กีตาร์มันเข้าหลังพี่สามตัวนี่หว่า
อ๋อ
พี่กีตาร์ พี่มาพี่ต้องมาแล้วพี่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวขนาดนั้นก็ได้พี่
พี่เลื่อนเหลืออยู่ห้าร้อยเบิร์ด
อ้าว โดนไปคำหนึ่ง
โอเคเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าจะล่าคอยาวต้องมีสวิปเน็ต
ไม่พี่
โดน
ชี้
ไม่พี่โดนแรงแรง
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเฮ้ยอาโคตัวสีขาวเอเคเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โหใหญ่เกินเบิร์ดใหญ่เกิน
โอเคพี่ โอ้ไม่พี่ผมกับเพื่อนมันมาสองตัว
โอเคโอเควิ่งวิ่งเบิร์ดวิ่ง
ตีมันนะพี่เลยผมจะว่าไปหาพี่ผมจะใช้วิชาตัวน้อยๆ
เออกู มันเชียร์แล้วเดี๋ยวนะ
เบิร์ด
โอเคพี่ผมพึ่งไอ้นี่ โอ
มึงอ้วน
โอชิ ไม่ไม่ไม่พี่ผมไม่อ้วนผมไม่อ้วน
ผม
เย้
ตี
ผมเห็นเชิญ
เย้เย้เย้
ตีตีไม่ได้อ้าติดเพราะว่ามึงเพิ่งมึงตายแล้วไอ้เกิดใหม่ครับมึงนะ
<laughs> ใช่ไหม
มันหมดแล้ว
โอชิ โอชิตีไม่ได้เชิญไม่ได้ทำเฮียอะไรไม่ได้เลย <laughs> เมื่อกี้มันคาคาโลปะมันมันคาคาโลหรือว่ามันอาโควะ
เออเชิญเชิญพี่เน็ตก่อนเชิญพี่เน็ตก่อนแล้วพี่เน็ตตีผม
อ้า เอาเลยนะโอนี้
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยกดผิดปุ่มโอ้ยตื่นเต้นหลกหลกหลก
โรลลิ่ง
โอนี้มึงชื่ออะไร
Rolling down
อะไรนะ
rolling rolling
โรลลิ่ง
ขยันใจชื่อจริงๆ
เห็นมัน แต่ว่า
พี่เน็ตเชิญผมมา
แต่ว่าเบิร์ด
อ่ะ ที่อยู่ไกลชิ
เชิญผมเข้าตี้ไง
อ๋ออ๋อได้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 
เชิญผมเข้าตี้เฉยๆ
ได้เหรอ
ได้ได้ได้
เออ
มันเป็นไซน้ำนะ
อย่า ยำ
เชียเอ้ยกูตายแน่เลยโอ้
นี่ไงโดนกูกัด เฮ้ย
ตายไงพี่ก็รู้ทันไหมเหรอ
อย่าประมาท
ทันอยู่
รอเราตามมา
นึกว่าไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้
ขาวมัน
โอ้ยแย่แล้ว
นี่ไม่ใช่ของแบทสวานนะพี่
กูตายละเอื้อ กูมันมีจังหวะโดนอ่ะเออคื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 อ
แกไม่สามารถฆ่าพวกฉันได้หรอกโอ้โห้
อุ ยเก่งเลยอะ โอ้ยโคตรพ่อโคตรแม่งูข้างหลังกูมีพญานาคด้วย
เก่งอะไรโดน
มันน่าจะมาเอากูแน่เลยอ่ะ มาเอากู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 ไอ้เหี้ย
กินเนื้อไม่ได้
เด้อ
แอะกูแตกรอบ
ไอ้เหี้ย
กูขวนเบาขนาดนั้นเลยอ่ะ ตายเพราะนั่นเหรอโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ toxic death นี่แม่ง
โอ้เอาลาก่อนทุกท่านเนอะ
เชี่ยแล้ว
มันไม่เออเวโลมันฆ่าผมไปเล่นแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่เล่นกับผมอยู่
เป็นโลคาบเหรอ
เออมันวิ่งมาฆ่าผมเลย
โดนเป็นโลคาบ
มามันจะทิ้งกูลงเหวย่า
เรียบร้อย
กินที่สอง จะได้ไม่ต้องยกเนื้อ
กู
อะไร
ไหน เกิดอะไรขึ้นกันนะ
ไอเน็ตไอเหี้ย
ยังยืนอยู่เลย
กูก็เป็นพวกชอบลองของด้วย
มันยืนอยู่
หมับเดียวเท่านั้นนะพี่ มันตบเด็ก
เอาเอานี่ไป
หรือจะเอาทีเล็กอ่ะเอาไหมอ่ะ
เฮ้บอย เฮ้บอย
ต่ออยู่นี่ตามมา เอา ตบอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
อยู่ไหมเนี่ย อ้า อ้า ไอ้เนี่ยมันเกือบตายนะเว้ย
หัวเนี่ย
ไม่ไม่พี่ไอ้นี่เอ้ยมันเกือบตายมันมันพี่หวัดหลายทีเลยอ่ะพี่แค่ หารูออกไม่เจอลนไปหน่อย
และอ่าฮ่าไม่อยู่
เอ่ อ อุ้ยไอสัตว์กูตีหางมาโถเอ้ยยี่สิบสอง
ดอกละเท่าไหร่
สิบเจ็ด
นั่นดา damage หรือตด
ไอ้สัตว์อะไรมาใกล้ตาย
เฮ้ยสามร้อยเลยนะเว้ยสามร้อยเจ็ดสิบสี่กูไปโดนหางไง
สามร้อยกับ กับที
แต่ไม่ได้
สาม
เล็กตัว
ตัววาย
ร้อยเรียก
ขนาด
นะ
เรียกมันสองพันนะพี่ไม่ได้วายมันอ้วนด้วย
นั้นอะ จะเอาอะไรมาใกล้ตายมาเบิร์ดดีนะกูไม่เข้า
แม่งเอ้ย
รอดูชื่อจี้หัก
แปะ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 อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายกูตายกูเนี่ยตาย
จับอะไรมาโลด
สีทองกับไอ้นี่บนหัว
อ๋อเป็นสกิลเข้าใจแล้วแล้วถ้าเกิด
มันเป็นสกินพร้อมของตกแต่งอะ
แต่งได้มากกว่าที่คิดนะเนี่ย
เอ้ยตัวอะไรในน้ำวะ
แล้วก็ สักหน้าเหรอไม่สักไม่เอา
เฮ้ยเต่าเต่า เต่าตะนุเต่าตะนุ โอ้เต่าเต่าเต่ากัดกู เมื่อผมพาเพื่อนมาหา
ฮะ
มันมาแล้วเนี่ยตัวขาวจั่วเลย เพื่อนมาแล้ว ตัวจ้อย
ใส่เจวเวลรี่ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะกูพอใจแล้วไอ้น้อง